สมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่หอประชุมอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ พลเอก สิงห์ศึก สิงห์ไพร รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง ประธานกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือ พร้อมคณะสมาชิกวุฒิสภา ลงพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ รับฟังความคิดเห็นของประชาชน ตามโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน โดยมีนายสุเมธ ธีรนิติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้กล่าวรายงาน พร้อมด้วยนายอำเภอน้ำหนาว นายอำเภอหล่มเก่า หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่อำเภอน้ำหนาว และอำเภอหล่มเก่า เข้าร่วมค่ะ พลเอก สิงห์ศึก สิงห์ไพร รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งได้กล่าวว่า โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในวันนี้ เป็นการลงพื้นที่กลุ่มภาคเหนือตอนล่าง มารับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่อำเภอน้ำหนาว และอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อมาพบปะสะท้อนข้อคิดเห็น หรือประสานประโยชน์จากพี่น้องประชาชนไปยังหน่วยงานของรัฐ ซึ่งในวันนี้มีการเสนอในหลายประเด็นปัญหา บางปัญหาก็สามารถจบในจังหวัด โดยที่ผู้ว่าราชการจังหวัดแก้ไขได้ แต่บางเรื่องก็ต้องอาศัยคณะกรรมาธิการสามัญประจำวุฒิสภา เช่นเรื่องการสร้างถนน การขอสร้างแหล่งน้ำที่ต้องขออนุญาตกรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งมีขั้นตอนที่ยุ่งยากและค่าใช้จ่ายสูง ปัญหาต่างๆเหล่านี้เราก็จะนำไปผ่านกรรมาธิการสามัญเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาต่อไป สำหรับการมารับฟังความคิดเห็นของสมาชิกวุฒิสภาในพื้นที่อำเภอน้ำหนาว และอำเภอหล่มเก่าในวันนี้ เป็นการมารับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณากลั่นกรองในการตรากฎหมาย และเพื่อนำมาเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาปรับปรุงกฎหมายที่ใช้บังคับอยู่ก่อนวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้ ให้สอดคล้องกับหลักการรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา 77 และเพื่อนำข้อเสนอแนะไปสู่การแก้ไขโดยอาศัยกลไกของวุฒิสภา ซึ่งจังหวัดเพชรบูรณ์มีเรื่องที่ต้องพัฒนาควบคู่กับการส่งเสริมการท่องเที่ยว และยังคงมีปัญหาบางเรื่อง เช่น ปัญหาด้านที่ดินทำกิน สาธารณูปโภค แหล่งน้ำสำหรับการเกษตรในฤดูแล้ง ซึ่งการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน และข้อมูลสภาพปัญหาในพื้นที่ครั้งนี้ จะนำไปสู่การพิจารณากลั่นกรองกฎหมาย และนำเสนอต่อคณะรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาเพื่อความกินดีอยู่ดีของพี่น้องประชาชนต่อไป มนสิชา คล้ายแก้ว ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน